สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับดงผักค่ะนี่ผักเพียบเลยของเหม็นๆทั้งนั้น ลูกเนียงสตอ แตง ผักกันจอง มะเขือ มะเขือเปราะ จริงๆมีผักอีกนะ เอามาไม่หมดค่ะ ซุปลูกกระเจี๊ยบลื่นค่ะ น้ำพริกปลาร้าต้มค่ะ นี่เลยน้ำพริกปลาร้าต้ม แล้วก็ผัดผักบุ้งแบบไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ นี่เลย แล้วก็ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม 7 นาทีค่ะทุกคน ไปกินข้าวกันเลยค่ะ วันนี้กินข้าวตอนเกือบบ่าย 3ค่ะ มื้อเช้ามินไม่หิวเลยอะตอนเช้าแบบไม่รู้เป็นอะไรวันเนี้ย ก็เลยแบบมากินทีเดียวเลยก็ได้นี่เลย มีคนถามว่ากินน้ำพริกปลาร้ามือเหม็นไหมเหม็นนะคะ แต่ว่าเราต้องมีวิธีล้างค่ะ ล้างด้วยของแบบพวกมะนาวมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลย น้ำพริกปลาร้าต้มค่ะ ใส่พริกป่นแบบนี้เลย ร้อนทั้งน้ำปลาร้าแล้วก็ร้อนทั้งอันนี้ ข้าวค่ะ นี่ค่ะขยำแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมคะทุกคน ผัดผักบุ้งท้องมีนี่ร้องตลอดเวลา จะหิวหรือไม่หิวก็ร้องค่ะ นี่ จะบอกว่า นี่เลยค่ะ กินแบบนี้เลย นี่ค่ะ ป้อนค่ะ <coughs> สตอกับผัดผักบุ้งอร่อยมาก ต้นแบบอวบแล้วก็อ่อนมากค่ะ กินลูกเนียงนะคะ ต้องกินมะเขือเปราะตามค่ะ ปากจะได้ไม่เหม็น ที่สำคัญกินเสร็จอย่าลืมแปรงฟันค่ะ กินเสร็จต้องแปรงเลย บางคนบอกว่า มีช้อนอยู่ตรงข้างหน้าทำไมไม่ใช้ ก็ช่องเรามันตั้งใจจะใช้มือเนาะ ที่ใช้มือนี่ไม่ได้หมายถึงว่าที่บ้านไม่มีช้อนนะคะ มี แต่ว่า อยากจะใช้มืออะ มันอร่อย <laughs> สตอนี่จะเป็นของครัวไทยๆนะคะ ครัวไทยๆและไทยทูยูนี่เลย อ่ะ ป้อนค่ะ <laughs> กินกับน้ำพริกปลาร้าเข้ากันเนี่ย สตอของครัวไทยๆเม็ดใหญ่มาก มะเขือไข่เป็ด <laughs> ตั้งเอง มันเหมือนไข่เป็ด เวลามิ้นทำคลิปนะคะ ท้องร้องไม่ต้องแปลกใจนะคะ เหมือนเป็นโรคประจำตัวไปแล้วอะจริงๆ ท้องร้องตลอดมิ้นอะ น่าจะแก่ ดูจาก ลักษณะของลูก อ่อนค่ะ เกือบแก่แต่ก็ไม่แก่ อันนี้เอาไปต้มกินกับไอ้อะไรนะขนมจีนซาวน้ำอร่อย มีคนถามว่าเวลากินข้าวทำไมต้องมีซุปด้วย แก้ติดคอ <laughs> มันอร่อยด้วยค่ะ ลูกเนียง ลูกเนียงเนี่ยก็แกะไว้จนแบบสีมันแบบเริ่มไม่งามแล้วนะคะ ที่ไม่ค่อยเห็นตักน้ำปลาร้าเพราะว่า คลุกไปแล้วค่ะ คลุกไปแล้ว รอบเดียวจบ <laughs> กินได้อีกหลายมื้อค่ะ น้ำปลาร้ามันเก็บได้นาน แม่บ้านมิ้นซื้อมาจากซื้อแบบตัวปลาร้ามานะ ซื้อมาจากหน้าหมู่บ้านค่ะ คือเขาหน้าหมู่บ้านอ่ะเขาจะมีโรงงานไงพอมีโรงงานปุ๊บก็จะมีคนพม่าใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีแบบกลุ่มของพวกเขาอ่ะจะขายกันเอง เขาไม่ได้ขายออนไลน์อ่ะ คือเขา อร่อยนะ อ่อนมาก ผักกันจอง แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแบบดีค่ะ ลูกกระเจี๊ยบนะคะ แต่มินก็ยังกินพวกดีท็อกอยู่ดีเพราะว่า ตัวดีท็อกมันช่วยหลายอย่าง ทุกคน ถั่วพู ผักเยอะเกิน มันทับกัน อ่อนๆเลย ข้าวผัดผักบุ้ง เริ่มพันกันแล้ว สตอก็อร่อย มีคนถามว่าทำไมมิ้นมองนาฬิกาบ่อยจัง นาฬิกามันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ค่ะ บางทีมีข้อความอะไรอย่างเงี้ยส่งมาค่ะ มันจะเด้งในนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นแบบในเพจใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกข้อความทั้งหลายมันจะเด้งมาหมด มันก็เลยทำให้เราอะแบบเอียงตาไปมองตลอดอะไรอย่างเงี้ย อร่อย ผัดผักบุ้งนี่อร่อยมาก บางคนบอกว่า มิ้นทำคลิปแบบมิ้นพยายามจะเคี้ยวให้ดัง มิ้นไม่ได้พยายามไมค์มันดังค่ะ มิ้นเคี้ยวปกตินี่แหละ แล้วฟันมิ้นอะ ฟันมิ้นเยอะด้วยมั้ง ฟันคมอะ เวลาเราเคี้ยวแล้วเราเป็นคนที่ไม่เสียวฟันไม่อะไรเงี้ย เวลาเคี้ยวมันก็เคี้ยวได้เต็มฟันอะไรเงี้ย มันก็อาจจะดังกรอบกราบอะไรเงี้ย เหมือนพยายามเคี้ยวแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ถ้าพยายามเคี้ยวมิ้นก็ต้องแบบ <laughs> ไม่รู้อะ ไข่ ไข่เนี่ยต้องพยายามกินให้ได้ทุกวันนะคะทุกคน มีประโยชน์ อร่อย <laughs> ขออภัยในความพูดคำว่าอร่อยบ่อยนะคะ มันอร่อยมิ้นถึงบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยมันก็จะบอกว่า รสชาติแบบ มินก็จะไม่บอกว่าไม่อร่อยนะ มินจะบอกว่ารสชาติไม่คุ้นเคยค่ะ เพราะว่าอาหารบางอย่างอะ เรารู้สึกว่าเราไม่เคยแบบได้รับรสของรสชาตินี้เลย เวลาเรากินเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่คุ้นเคย แต่มันอาจจะเป็นแบบว่ารสชาติของคนท้องถิ่นนั้นๆก็ได้อะไรเงี้ย เราจะไปบอกว่าไม่อร่อยไม่ได้ จริงๆ ก็จะบอกว่า แต่ถ้าเป็นอาหารที่เราเคยกินแล้วเรากินไม่อร่อยก็จะบอกไม่อร่อย แต่ถ้าเป็นอาหารที่เราไม่เคยกินเลยแล้วเรามากิน แล้วรสชาติมันไม่ใกล้เคียงกับอะไรเลย มิ้นก็จะบอกเอ้ยมันเป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยนะอะไรเงี้ย มิฉะนั้นอาหารที่มิ้นทำทุกอย่างมิ้นก็ต้องบอกว่าอร่อยอยู่แล้ว <laughs> ใครจะบอกไม่อร่อย โอเค วันนี้ก็ เกลี้ยงกะละมังตลอดผู้หญิงคนนี้ ผัดผักก็หมดนะคะ ไข่ต้ม หมดไป1ฟองครึ่งค่ะ แล้วก็น้ำพริกก็ ประมาณ 2-3 ช้อนค่ะ มาคลุกข้าวนะคะ ผักก็หมดไปเยอะอยู่นะ มิ้นเอาผักสดทั้งหมดอะที่มันกินสดแล้วอร่อย มิ้นก็เอามารวมใส่กะละมัง แล้วก็ลูกกระเจี๊ยบ ตอนแรกมิ้นจะเอาต้ม เฮ้ยไม่เอาเลยไม่มีซุปอะไรเงี้ย ก็เลยมาทำซุปนะคะ โอเค วันนี้ก็อิ่มแปร่ไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ